คนเป็นลูกเมื่อห่างไกลพ่อแม่ห่างไกล ผู้ที่คอยอบรมสั่งสอนก็ขาด ความนึกคิด คงอาจจะพลั้งเผลอหรือว่าเผลอเลอปล่อยเนื้อไปตัวไปตามกระแสวัยรุ่นหนุ่มคะนอง จนอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักผิดชอบตัวเองเสียก็ได้
ก็ขอกราบถวายบังคมแล้วเพคะพระทูลหม่อมที่เคารพ อันความจริงแล้วหม่อมฉันก็ไม่อยากจะเอ่ยคำนี้ขึ้นมาหรอกเพคะ
มันเป็นเพราะอะไร
ก็รู้สึกว่าเราพูดคุยกันในเรื่องนี้บ่อยครั้งเลยนะเพคะพระองค์ ทีนี้คำว่าพระฤาษีชีไพรเนี่ย หม่อมฉันไม่มั่นใจหรอกนะเพคะว่า พระฤาษีชีไพรนี่จะมีอยู่จริงหรือเปล่า
แล้วถ้าหากพระฤาษีชีไพรแล้วอะไรไม่มีแล้วอะไรมันจะมี
ถ้าพระโยคีหม่อมฉันไม่เถียงเพคะ เพราะพระโยคีนะมีจริงๆอยู่ในประเทศอินเดียโน้น แต่สำหรับพระฤาษีชีไพรเนี่ย หม่อมฉันมีความคิดเห็นว่า พระฤาษีชีไพรคงจะมีอยู่ในเทพนิยายเท่านั้น
<laughs> เธอก็ช่างพูดอย่างนั้นไป นี่เธอรู้หรือเปล่าว่าการที่ลูกของเรานั้นไปศึกษาวิชาความรู้แล้วยังไม่กลับเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่า เขาอาจจะยังศึกษาวิชาความรู้ไม่ครบตามหลักสูตร ก็เลยไม่สามารถนิวัตกลับสู่พระนครตามเวลาที่เรากำหนดได้ แต่ถ้าหากเขาเจอสถานที่ศึกษา ความรู้แล้วเนี่ยแต่ถ้าหากเขาไม่เจอขึ้นมาเขาก็คงนิวัตกลับสู่นครมาตั้งนานแล้ว
ในพระองค์บอกว่าลูกของเรานั้นจะไป ทำตัวทะเลทลายละเพคะ
เธอนี่ช่างจับผิดฉันอยู่เรื่อย มันเป็นแค่ข้อสันนิษฐานของฉันเท่านั้น เอาเถอะ ถึงยังไงแล้วฉันเชื่อว่าเลือดขัตติยะมานะของเชื้อกษัตริย์เนี่ย คำสั่งสอนที่เราเคยสั่งสอนอบรมลูกเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่คอยตักเตือนเขาให้หนูอยู่ในโอวาท อยู่ในสิ่งที่ถูกที่ควรได้ ลีลาวดี
เพคะ
วันนี้ฉันมีเรื่องที่จะมาสนทนาหารือกับเธอ เรื่องลูกฉันขอเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนพระองค์ก็แล้วกัน
เรื่องอะไรหรือเพคะพระทูลกระหม่อม
ก็เรื่องปัญหาประเทศชาติ เธอลองสังเกตดูสิว่าตอนนี้ประเทศชาติของเราเป็นยังไง พี่น้องประชาชนตอนนี้กำลังเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจปัญหาทางด้านสังคมหรือว่าปัญหา ต่างๆที่มันเข้ามาสร้างความวุ่นวาย ให้แก่การดำเนินชีวิตของเขา ทีนี้ไอ้คนที่มันรวยมันก็รวยล้นฟ้าไอ้คนที่มัน จนมันก็จนจนไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้ว และประการสำคัญฉันเล็งเห็น ข้อสำคัญที่สุดก็คือปัญหาประเทศชาติ นั่นก็คือปัญหาของการศึกษาของเด็กและเยาวชน จริงอยู่ที่เขาบอกว่าการศึกษานี้สามารถเข้าถึงได้ทุกคนแต่ฉันคิดว่าไม่เสมอไป
เพราะสาเหตุอันใดหรือเพคะพระทูลกระหม่อม
ก็เพราะอะไรล่ะ เธอลองนึกดูสิว่า เด็กในย่านชนบทที่ในย่านชนบทที่ความเจริญมันคืบคลานเข้าไปไม่ถึงเนี่ย เด็กเหล่านั้นเขาไม่มีโรงเรียนที่จะศึกษาวิชาความรู้ ไม่มีแม้แต่ครูที่จะเข้าไปสอนวิชาให้กับเขา ทีนี้เด็กเหล่านี้เมื่อโตไปแล้วเขาจะทำงานอะไร นอกเสียจากงานกรรมกรก่อสร้าง หรือว่างานใช้แรงงานอะไรเหล่านั้นน่ะ ฉันเล็งเห็นแล้วว่าโอกาสที่เขาจะจบไปเป็นด็อกเตอร์ไปเป็นศาสตราจารย์นั้นไม่มีโอกาสนั้นเลย
แล้วพระทูลกระหม่อมจะทรงแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ต่อไปยังไงหรือเพคะ
ก็เมื่อยามเช้านี้เองเนี่ยได้มีขุนพลหนุ่มน้อยผู้หนึ่ง ก็ไม่ชื่อว่าขุนพลเดโช
อ๋อคุณพลหนุ่มน้อยเดโชผู้นั้นหรือเพคะ
ใช่ ก็ได้มาเข้าเฝ้าเราก็มากราบทูลต่อเรา มาขอเงินพระราชทานจากเราจำนวน500,000 บาท
เขานำไปทำอะไรหรือเพคะพระทูลกระหม่อม
เงิน500,000 บาทนี้เขาก็ให้เหตุผลบอกว่า จะนำเงินจำนวนนี้ไปสร้างโรงรับโรงเรียนให้กับเด็กในย่านชนบทที่เขาไม่มีโอกาสที่จะศึกษาวิชาความรู้ แล้วทีนี้ฉันเห็นด้วยฉันก็เลยตัดสินใจลงพระบรมาภิไธย มอบเงินจำนวนนี้ให้กับขุนพลเดโชผู้นี้
แต่พระทูลกระหม่อมเพคะ
ทำไมเหรอ
ขึ้นชื่อว่าข้าราชการขึ้นชื่อว่านักการเมืองนี้มักจะโกงกินมักจะไว้ใจไม่ได้หรือเพคะ
โถ่เอ๋ยพระนาง ทำไมเธอคิดอย่างนั้นล่ะ ทำไมขึ้นชื่อว่านักการเมืองแล้วจะต้องเป็นคนชั่วเสมอไป นักการเมืองดีๆก็มีอยู่เยอะแต่นักการเมืองเลวๆมันก็มีอยู่มาก สำหรับขุนพลเดโชผู้นี้แม้เขาจะเป็นหนุ่มน้อยอายุไม่มากก็จริงแต่ฉันเชื่อว่า ผู้นำที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับ อายุ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัยวุฒิ แต่ฉันเชื่อว่าคนที่มีความสามารถคนที่มีความรู้เนี่ย จะต้องนำพาประเทศชาติไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เธอดูกำนันหมีสิ ใครนะเพคะกำนันหมีอะ ทำไมหรือเพคะเขาอายุยังน้อยเลยเธอลองดูความสามารถเขาสิ เป็นถึงกำนันเลยเชียวล่ะ อ๋อเพคะพระองค์ เอาเถอะ แต่ถึงยังไงฉันเชื่อว่าการที่เขาจะคดงอคดในข้องอในกระดูกนั้นไม่เกิดแก่ขุนพลเดโชผู้นี้อย่างแน่นอน ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะนะเพคะ แล้วก็เรื่องลูกนะเธอไม่ต้องเป็นกังวลให้มาก เพราะฉันเองได้ส่งกองกำลังทหารไปสืบค้นติดตามเจ้าฟ้าชายสุริยันแล้วก็ยังรับสั่งให้นักทหารไปป่าวประกาศ ตั้งสื่อสถานีวิทยุสื่อออนไลน์หรือว่าสื่อ เฟซบุ๊กอะไรเหล่านี้ เพราะเดี๋ยวนี้กระแส ทางโซเชียลเนี่ย มันเป็นช่องทางหนึ่งที่จะส่งข่าวสารนั้นได้อย่างรวดเร็ว และฉันเชื่อว่าเมื่อข่าวนี้ไปถึงลูกสุริยันแล้วล่ะก็ เขาคงนิวัตกลับสู่นครในเร็วๆนี้ และสิ่งที่เธอทำได้ในตอนนี้ก็คือ ขอให้เธอสวดมนต์ภาวนาถึงลูก ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสื้อเมืองทรงเมืองเจ้าที่เจ้าทางได้คุ้มครอง ให้สุริยันนิวัตกลับสู่นครมาอย่างปลอดภัย เพคะพระตุกหม่อม งอแล้วพระจอมปงองค์นารา แล้วมางาบอกวิด แล้วผู้ทรงฤทธิ์ยังรอลุ่ม แล้วบอกว่ากลุ่มสนักหนา ตุกระตมก้มหรือเตยในปลางปลาแล้วจะกังกานิตานัง แล้วจะยกจากลังมาบรรยาย แล้วจะยกจากหลังมาบรรยาย แล้วจะกล่าวเดโชขุนพลและนี่คนสำคัญปลายสามัญเคารพรับ และยอมนับถือ สร้างความดีทั่วเมืองคนเลื่องลือว่าเราคือเทพเจ้า ของชาวเวียงสรวง ในวันนี้ได้เงินตรา แล้วหนูหน่วยมางาแสน แล้วในวันนี้ได้เงินตรามางาแสนมุ่งมาดแมนตามพระทัยท้าว แล้วเจ้าเกตกัน วางพระทัยในผลงานมานานครันก็เป็นอันว่าได้ตาม แล้วความคาดคิด สวัสดีนุ้ยเท่ง กราบสวัสดีครับท่านขุนพล สวัสดีนุ้ย กราบสวัสดีครับท่านขุนพล สวัสดีเท่ง วันนี้เป็นยังไง รอนานหรือเปล่า ก็ที่ฉันขึ้นไปเฝ้าองค์ราชาเนี่ย ฉันว่าฉันลงมาช้าสักหน่อย ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับท่านขุนพล แล้วหนูนุ้ยทำไมวันนี้ฉันโทรศัพท์ไปทำไมไม่รับสายนุ้ย รับพี่เลย โทรศัพท์มันจัดอะไร โทรศัพท์ที่ฉันซื้อให้อะเหรอ ครับ แล้วนุ้ยไปเขวี้ยงทิ้งทำไมอะ
รำคาญกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ใช่อะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์อันโตอีตายมึงคิดเลย แล้วโทรมาหลอกเอาเบี้ยพันโน่นพันนี้พันนั้น แล้วแก๊งนี้ตาย พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ มึงเคยถูกหรือไม่
กูถูกมั่งแล้วแหละ
เออ แล้วกูเกลียดนี่
ใช่อะ โทรมาหามึงว่าพรือ
โทรมาแล้วก็ทำเสียงแก้มน้อย
ฮัลโหล นี่นายหนูนุ้ยใช่ไหม
ว่ามันครับ
พอดีกับผมตำรวจภูธร ผมได้รับแจ้งว่านายหนูนุ้ยเนี่ยได้ขับรถความเร็วเกิน เพราะฉะนั้นขอเชิญคุณหนูนุ้ยมาจ่ายค่าปรับที่สถานีตำรวจด้วย
กูว่ากูเดิน รถไหนกูสักคันมาให้กูเสียงั้น กูว่าแล้วผมไม่ใช่ยางรถนี่
นี่ เกือกนายหนูนุ้ยเนี่ยยังไม่ได้ต่อทะเบียนเลย เกือกทะเบียนขาดแล้วนะวะ
ยังกันทะเบียนเกือก
โอ้ย ยังเป็นบ้าน กูจัดตุ่มปน อันเรื่องนั้นมาจ่ายตู้โทรศัพท์ ยังชั่วนะ
ยังชั่วปี้เลย
ใช่
กูโทรไปถามมึงกันเลย กูโทรหาเมียจัด โทรออกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้ว
ทำไมอะ
กูออกโทรแก๊งคอลเซ็นเตอร์จัด โทรถึง เสียงคนหญิงรอบนี้
โทร กูโทรไปตื้อ จักเดี๋ยวจะรับ
ไม่มีเลขหมายที่ท่านเรียกในขณะนี้ Sorry หมายถูกเป็นชีบลอง จัดเหยียดแม่ม เนียนเก๊กๆ
โทรศัพท์เนียนนะ
หน้ากูนี่เนียน เหยียดแม่กว่านักกล้ามที่
ใช่อะ
แล้วโยปลื้อแต่ใจอันมายุ่งมาตีหน้ากูจริง
ได้แล้วพอแล้ว แล้วนุ้ยไม่เสียดายบ้าง
เสียดายเปรตเลย พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์รำคาญดีใจ
นั่นอย่าว่าแต่โทรศัพท์ แต่ก็ไอ้นุ้ยโทรทัศน์กับมันตุบตุ่มเสียแล้ว
ทำไมอะ มึงเกลียด ไอ้โทรทัศน์ทรยศ
ใช่
กูซื้อมากับกู มึงก็เลยกูซื้อมากับตัวกูว่าไอ้ส้มเบี้ยซื้อได้ กูซื้อเบอร์นี้เบอร์ที่ออกล่าสุดนึงมึงคิดเลย แทนที่ออกให้กูถูกไม่ออก ไปออกไอ้คนข้างเรือนถูก มึงคิดเลยอุบาทว์ไหม เคยโทรทัศน์ ที่จริงกูฝันดีใจ กูฝันว่าแม่เฒ่ามากูบอกในฝันว่า ไอ้ลูกน้อยเออ ซื้อเถอะวะ เลขนี้เลขเด็ด
เลขไรอะ แม่เฒ่ามึงบอก
137
แม่เฒ่าบอกมึง
เออ บอกเจ้าไอ้ลูกนุ้ย เออ ซื้อแต่ 137 นี่ถูกไหม กูเดินถึงกูไปซื้อเลย ที่อันก็พอดีว่าเจ้า
ใช่อะ
กูทำท่าออกไปซื้อเบอร์ถึงแม่ยายควักว่า อ๋อ ลูกนุ้ยไปไหนอะวะ ว่าไม่นี่ไปซื้อ ดูไปซื้อเบอร์ อ๋อ กันนั้นควักเสียค่าไฟกันที่ลูก ว่าได้ไหม เออ ให้กูมาใบ 500 ใบ 500 เออ ใบ 500 ใบสีม่วงแปรบ ให้กูมาใบ 500 ที่อันก็กูว่า ได้เบี้ยมาแล้วที่อันกันใน 500 อันกูกาไว้ไปเสียค่าไฟก่อนแล้ว เบี้ยโตนั้นมาจ่ายค่าเบอร์
ทีนี้อะ
ทีนี้ผิดคิว
ใช่อะ
นายมือเบอร์มาก่อน
เปลือ
มาถึงพอกูทำท่าออกจากเรือน นาย ไอ้บ่าวอันมาถึงขับรถจอด เอ้า ลุงนุ้ยไม่ซื้อได้มั่งเออ วันนี้ไม่ซื้อเลขได้มั่งเออ เออ กูว่า เอาสักตัวก็ได้ ถึงมันถามว่าเอาไร กูบอกว่า เอาซื้อ 137 ทีนี้กูชักใบ 500 ให้ มันเข้าใจว่ากูซื้อทั้งใบ 500 เลยจริง กู ถึงกูว่า นี่กูไม่ใช่ 500 แล้ว กูว่าซื้อสัก 100 นี่ มันว่า อ๋อ มันไม่ลุง ก็ผมเก็บมาได้งั้น ไม่ได้ทำพรือ ผมลงปากกาแล้ว ลบก็ลบไม่ได้ว่ะ ไอ้ 500 ไปนะ เดี๋ยวถูกแม่นเลยตัวนั้น
มาแหลง เออ
ถึงทีนี้ก็กูอันมานอนรอฟังวันบ่าย มึงคิดเลยอะ มานอนฟัง ยกฟังเลียดกูนี่ แล้วเปิดโทรทัศน์น้อยๆ เสียงไม่ต้องดัง เฉย กูไม่ใครรู้นี่ กูถือว่ากูถูก กูได้ นี่แต่ส่วนแม่พ่อตาแม่ยายกูไม่รู้
ทีนี้อะ
และแล้วเวลานั้นก็มาถึง
ใช่
เวลาออกเบอร์ มาถึง วันนี้จะออกฉลาก เลขที่ออก เลขที่ออก
กูนั่งลุ้น
689 ซึ่งกูท่องในใจ 137 137 137 ออก 6 6 กูจัดโตเลยจัด พอขึ้น 6 กัน ออกเลยก็แล้ว 603 กูว่าเย็ดแม่ไอ้โทรทัศน์เนี่ย โตไหนก็กูจัด เย็ดแม่กูทุบเนียนเก๊กๆ มามีแต่วาย
จะเบลอไปมึง เบลอจริงอ่ะนุ้ย แต่บ้านก่อนมาตาเลย แต่ถึงไอ้นุ้ยนี่ ถึงแลมันอยู่ปานนั้นแล้ว เสาสัญญาณเรือนมันสูงแต่เพื่อนแล้ว ของนุ้ยเนี่ยเหรอ
ครับ
ทำไมนุ้ยสร้างสูงขนาดนั้นล่ะ
ไม่ใช่ใจผมสร้างสูงๆ นี่ กับว่าเกลียดโบ๋แหลงเรื่องเพื่อน
ใช่
ไอ้โบ๋แหลงเรื่องเพื่อนกูเกลียดไงจริง พอไอ้โบ๋หนึ่งแต่ว่านั่งรถกระบะไปงานศพผ่านหน้าเรือนกู อะไร เวลาขับรถผ่านหน้าเรือนแต่เด็ก ดูแลรุ่นนู้นนะนู้นวะ รุ่นนู้นก็พอได้นู้นวะ แลนะนู้น ติดเสาสัญญาณเลยนู้น ติดจานดาวเทียมเรียบร้อย แลเรือนนี้นะแม่เอ้ยแม่ จนนี้ตายเสาสัญญาณไม่สักเสาหนึ่ง จานดาวเทียมไม่สักแผ่น
ทีนี้
กูตัดสินใจเลย กูต่อสูงกินเลยหวาต้นพร้าวแล้ว
มึง กูต่อสูงหวาต้นพร้าวแล้ว กูเอาไม้ไผ่ตงมาทำ อ๋อ ลง
มาตานี่ตาย
แล้วรับช่องไหนอะโทรทัศน์มึง ฮะ รับช่องไหนอะ
รับช่องรามสูญเป็น
ใช่อะ
เวลาฟ้าแลบก็ผ่าลงมาเสาอันแล้วมึงกินเลย อ๋อ วันงั้นมึงกินเลย แต่ว่าลูกกู เมียกูต้มลูกหมูในครัว มาถึงลูกกูซดน้ำแกงว่าไฟแลบทั้งพุง
โอ้ แหลงเรื่องเพื่อนป่ะมึงยังลุย
ไม่ใช่ยังลุยอะ ได้ง่ายนี่
กลั้น
แล้วแหลงเรื่องเพื่อนแหลงจับอีตายเนี่ย ไปเลยแถวโบ๋หนึ่งนี่มึงไปฟังได้เลย
ใช่
โบ๋แหลงเรื่องเพื่อนจับเป็นนะ ไปแลได้ตามในวงเสาศุกร์นั้น ไปแลในวงเสาเดือนนั้น มันเพ